ตู้เย็นมันเย็นเกินไปอะค่ะ ปรับ
ฮะ
ยังไงคะ
ตู้เย็นฝั่งไหนเย็นไปคะล่ะ
ฝั่งช่องฟิตนะคะ
ฝั่งช่องฟรีซเย็นไปปรับได้ปรับให้มันเย็นน้อยกว่านี้ใช่ไหม
ค่ะมัน ใช่ค่ะ
ทำไมมันเกิดปัญหายังไงคะ
มัน มันแข็งเกินแข็งเป็นน้ำแข็งข้างในเลยค่ะมัน
อ่า คือร้านเราเป็นร้านอาหารทุกคนทีนี้ถ้ามันเย็นไปจะทำให้ทอดยากใช่ปะ
ใช่ค่ะ
คืออย่างเฟรนช์ฟรายล่าหยิบเฟรนช์ฟรายมาเมื่อวานที่เกิดปัญหาคือเฟรนช์ฟรายเหรอหนู
ใช่ค่ะเฟรนช์ฟราย
เฟรนช์ฟรายมันแข็งเกินพอลงกระทะไปแล้วมันไม่สุกไหนล่าเปิดดิ
ใช่
แข็งจริงวะ
แข็งจนกระติก
เย็นจริง
ติด
อ่าโอเคเดี๋ยวพี่ปรับให้แล้วฝั่งนี้ล่ะคะฝั่งที่เป็นช่องแช่เย็น
ค่ะ ก็
เย็นมากหรือเย็นน้อยอยากให้แบบไหนอยากให้ปรับขึ้นหรือปรับลง
ผัก อยากให้ผักมันสดขึ้น
เย็นกว่านี้
เย็นกว่านี้ค่ะ
คือที่เกิดขึ้นคือฝั่งซ้ายเย็นเกินไปฝั่งขวาเย็นน้อยไปใช่ปะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าได้เดี๋ยวพี่ปรับให้อ่ะปิดเลยล่าปิดตัวนี้นะคะทุกคนขาเดี๋ยวแสดงวิธีการปรับตู้เย็นให้เพื่อนๆดูเนาะตอนนี้นะคะฝั่งเนี้ยที่เพื่อนๆเห็นเมื่อสักครู่ฝั่งซ้ายมือเนี่ยค่ะไฟทางด้านซ้ายมันติดอยู่ที่ลบยี่สิบสี่ลบยี่สิบสี่แปลว่าเย็นมากเย็นมากๆเราต้องการให้เย็นน้อยเมื่อสักครู่น้องบอกว่าฝั่งนี้มันเย็นเกินไปมันจะไม่เย็นไปได้ไงกันลบยี่สิบสี่ถือว่าเย็นมากนะคะทุกคนดังนั้นวิธีการปรับนะคะให้เพื่อนๆพี่ๆนะคะอันดับแรกเลยปลดล็อกก่อนตู้เย็นหลังนี้นะคะ ยี่สิบสองจุดสาม คิว เขาจะล็อกทุกครั้งทุกคนตรงนี้นะคะเป็นล็อก automatic คือล็อกอัตโนมัติเมื่อไหร่ที่เราจะปรับอุณหภูมิอีกครั้งให้เพื่อนๆกดค้างตรงคำว่าฟังก์ชันสามวิค้างไว้เลยค่ะเป็นการปลดล็อกเห็นไหมตรงล็อกเนี่ยหายไปแล้วจากนั้นนะคะเราอยู่ฝั่งซ้ายอยู่เนาะฝั่งซ้ายลบยี่สิบสี่อยากให้เย็นน้อยกว่าเดิมกดค่ะนี่เห็นไหมสิบห้าแล้วลบสิบห้าคือจะเย็นน้อยกว่าเดิมนะคะทุกคนพอเราเลื่อนไปลบสิบหกก็คือเริ่มเย็นมากขึ้นลบสิบเจ็ดลบสิบแปดติดลบนะคะอุณหภูมิติดลบนะคะเพื่อนๆนี่แล้วเมื่อสักครู่มันเป็นลบยี่สิบสี่ซึ่งแรงมากเย็นมากนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราจะปรับมาเป็นลบสิบหกเนาะ นะคะได้ถึงลบยี่สิบสี่น้องบอกว่าเย็นไปโอเคเอาลบสิบห้าละกันเอาลบสิบห้าหรือลบสิบหกก็ได้ค่ะทุกคนเพราะว่าของเราค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันเนาะตอนนี้นะคะอุณหภูมิความเย็นด้านซ้ายนะคะเพื่อนๆเป็นลบสิบหกองศาซึ่งทำให้เย็นน้อยกว่าเมื่อสักครู่เนาะเมื่อสักครู่คือลบยี่สิบสี่องศานะคะซึ่งจริงๆแล้วของที่เขาแช่ไม่ใช่น้อยนะทุกคนดูคือร้านเราเป็นร้านอาหารอย่างที่บอกค่ะเราสต็อกของเยอะมากลบยี่สิบสี่เนี่ยเกินพอเลยอะจะบอกว่าแบบเย็นมากนะคะทีนี้ตอนนี้ปรับให้น้องเรียบร้อยแล้วค่ะเป็นลบสิบหกเย็นน้อยลงทีนี้เมื่อสักครู่น้องบอกว่าฝั่งนี้ ฝั่งด้านขวานะคะโหเปิดเปิดแน่นมากฝั่งด้านขวามันไม่ค่อยเย็นอยากให้เย็นกว่าเดิมเอามาดูกันว่าตอนนี้นะคะด้านขวาหรือว่าฝั่งแช่เย็นเนี่ยมันเป็นที่อุณหภูมิเท่าไหร่ทำไมถึงไม่เย็น นะคะ เพื่อนๆอยากจะรู้ด้านนี้นะคะ ให้เพื่อนๆกดค้างไว้ปลดล็อกก่อนนะ ทุกครั้งจะต้องกดปลดล็อกนะคะ ต่อมาด้านนี้อุณหภูมิแสดงลบสิบหก อยากรู้ว่าด้านขวาเท่าไหร่กดค้างค่ะ เห็นนะ กดค้างที่คำว่าโซนนะคะ เขาก็จะเลื่อนมาเป็นด้านขวา ตอนนี้อยู่ที่ แปด องศา แปด องศาเนี่ยถือว่าสูงสุดนะคะ อุณหภูมิสูงสุด แปด องศา แต่เราค่อนข้างจะแช่ของเยอะมาก ถ้าแช่ของเยอะมากแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ลดระดับอุณหภูมิจาก แปด องศาลงมา ด้วยการกดคำว่าโซนไปเรื่อยๆค่ะ เห็นไหมเนี่ยค่ะ คำว่าโซนตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ โซนนะ แล้วเขาก็จะปรับลดลงมาเรื่อยๆ ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว หกตอนนี้นะคะ ปรับลดลงมา หก องศา ห้า องศาเซลเซียสค่ะ ถ้าอยากให้เย็นมากๆ ตัวนี้จะปรับได้ถึง สอง องศาเลยค่ะ เดี๋ยวแอร์ปรับไว้ที่ สอง องศาให้น้องเลยนะคะ ทีนี้ หนึ่ง ได้ไหม หนึ่ง จะปรับไม่ได้นะ มันจะเป็น แปด เลย เพราะว่าถ้าเพื่อนๆปรับที่ หนึ่ง หรือ ศูนย์ องศานะคะ มันจะแข็ง เราแช่ผักแช่ผลไม้ด้านขวาเนี่ย ผักผลไม้จะเป็นเกล็ดน้ำแข็ง ดังนั้นนะคะ เพื่อป้องกันให้ผักผลไม้ไม่เป็นเกล็ดน้ำแข็ง จึงตั้งได้ต่ำสุดนะคะ หรือว่าอุณหภูมิที่เย็นที่สุดจะอยู่ที่ สอง องศาแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ พอได้เสร็จปุ๊บนะคะ ปล่อยให้เขาหยุดกระพริบ เมื่อไหร่ที่หยุดกระพริบก็คือองศาจะเซตอยู่ที่ สอง เรียบร้อย ฝั่งนี้อยู่ที่ สอง แล้วนะ อีกฝั่งนึงอยากรู้ว่าเขาเท่าไหร่ ให้เพื่อนๆกดค้างคำว่าโซนนะคะ เขาก็จะย้ายฝั่งไปเห็นปะ ฝั่งนี้ลบสิบหกนะคะ เมื่อสักครู่เราตั้งไว้ลบสิบหกนะคะ ตอนนี้นะคะ เราปรับอุณหภูมิจาก แปด เป็น สอง เรียบร้อยแล้ว ง่ายไหมคะ ง่ายมาก แล้วนอกจากนี้นะคะ ในส่วนของตัวนี้นะทุกคน เขาก็ยังมีในส่วนของฟังก์ชันอื่นๆนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหม Power Cool นะคะ Power Freeze นะคะ ตรงนี้นะคะ Power Cool ก็คือทำให้ฝั่งนี้เย็นมาก เย็นแบบทันที Power Freeze คือการเย็นของฝั่งนี้ทันทีค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็มีในโหมดของตัว Holiday ด้วยนะ นี่เดี๋ยวแอร์เลื่อนให้ดู เห็นนะ เวลาเราไม่อยู่บ้านนะคะ ก็เปิด Holiday ไว้ได้ เขาจะควบคุมอุณหภูมินะคะ ในวันที่เราไม่อยู่นั่นเอง อ่า แล้วก็ไม่ต้องกดล็อกนะคะ เดี๋ยวเขาล็อกอัตโนมัตินะคะ เวลาเพื่อนๆจะเปลี่ยนฟังก์ชันอีกทีหนึ่ง หรือจะเปลี่ยนโหมดอีกทีก็กดค้าง เขาก็จะปลดล็อกอัตโนมัติ อ่า เรียบร้อยค่ะ เห็นนะ ใหญ่มาก ใครที่ซื้อตู้เย็นไปแล้วนะคะ ลองเล่นดูนะคะ ปรับง่าย ปรับไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยเพื่อนๆ แล้วใหญ่โตแบบนี้เลย สว่างไสว เป็นหลอด แอล อี ดี นะคะ แสงไฟที่เพื่อนๆเห็นนะ เป็นหลอดไฟ แอล อี ดี นี่คือตัวทำน้ำแข็งที่เขาให้ติดมากับตัวเครื่องนะคะ ตู้เย็นจะได้เครื่องทำน้ำแข็งด้วยเนาะ แล้วก็ในส่วนของ ชั้นวางต่างๆ เป็นกระจกนิรภัย มีกล่องสำหรับแช่ผักผลไม้ ซึ่งสามารถสไลด์ออกมาจัดของข้างนอกได้นะคะทุกคน เห็นปะ อลังการแบบนี้ ยี่สิบสองจุดสาม คิว นะคะ มีสองสีให้เลือกนะ ของแอร์เป็นสีดำนะคะ พี่ๆเพื่อนๆเลือกได้นะคะ มันจะมีสีขาวเป็นกระจกนะคะ ด้านหน้าจะเป็นกระจกสีขาวกับสีดำแบบนี้เลย